อีกวิธีหนึ่งของการเพาะเม็ดผักหวานป่า นะครับ ใช้แก้วกาแฟเก่าๆแบบนี้ ไม่ต้องเจาะนะครับ เราก็พรมน้ำให้มันชื้นนะครับ มีความชื้นเสร็จแล้วก็ เอาใส่แก้วแบบนี้ได้เลย ในกรณีที่ไม่มีเวลารดน้ำ ทุกวัน เหมือนคลิปก่อน ก็ใช้วิธีนี้ เสร็จแล้วเอามามัดใส่ถุงนี่ให้เก็บความชื้น มันจะเก็บความชื้นข้างในนะครับ รดน้ำครั้งเดียว อยู่เป็นเดือนนะครับแบบนี้อยู่เป็นเดือน แล้วข้อพิเศษของการ ใช้แก้วกาแฟใสๆเนี่ยครับข้อดีของมันก็คือเราจะได้เห็นราก ผักหวานว่าไปถึงไหนแล้ว ถ้ามันใกล้จะถึงก้น ตรงนี้นะครับใกล้จะถึงก้น กาแฟนะครับ เราก็เอาไปปลูกเลย เห็นไหมฮะ ในกรณีที่ไม่มี เวลาให้น้ำ ใช้แบบนี้นะครับ ต้นนี้ ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีนี้ หนึ่งแก้วเก่านะครับมันมีอยู่3ต้นเห็นไหม3-4ต้นผมใส่ไป4เม็ด 1 2 3 4แต่มันแก้วใหญ่มากนะแก้วกาแฟ แก้วน้ำหวานครับใหญ่ๆใส่ไป4เม็ด ต้นนี้ ใช้วิธีนี้ นะครับ ก็ออกมาสมบูรณ์เห็นไหม กิ่งที่เราตัดไป มาตอนนั้นนะครับ เราตัดไปไหม ตัดปุ๊บมันก็จะแตกกิ่งใหม่เลยเห็นไหม แตกกิ่งสวยงามเลยไหม กำลังอ้วนเลยครับ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้อีก มันก็จะออกแบบนี้มีหลายกิ่งเป็นพุ่มเตี้ย ไม่ให้สูง ไม่สูงประมาณเมตรครึ่ง เกือบ เมตร60ประมาณนี้ครับเก็บได้ง่ายๆลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ